โอ้ สายไหนวะ สายแตกครับ เต้ย สายไหนนี่ สายนี่บ่ ไหน ลองอันนั้นดู เออ ว้าว ว้าว มันออกตรงนี้นี่หว่า ฮะ เออ เรียบร้อยเลยวะ ออกไอ้ตรงประกับหรือเปล่าพี่ อู้ บอ มันออกหม่องประกับไหม เออ มื่นเหรอวะ ฮะ ตรงประกับเลยอะ เออ นั่นน่ะ เดี๋ยว สายไม่ได้แตก ประกับ ท่าใดจอด ถอดได้วะ ประกับแตก ออกตรงประกับเลยพี่เต้ย
มองไปนึกว่าฝนตก
<laughs> ว่ารั่วอย่างแรงนะตะกี้
มองไป เอ้า ทำไมเจียนมีควัน
เราจอดท่าไหนทำได้วะ ถอยเทรลเลอร์มามั้งเนาะ
นี่ออก ไม่ ยังไม่ออกหรอ
ถอยเทรลเลอร์มาจอดนี่ปุ๊บ แล้วก็ขวางไปเงี้ย ยืนบนเทรลเลอร์เนาะ อู้ งัวเต็มเลยวะ ดูอะ ไปอีก ไปอีก เนี่ย เดี๋ยวต้องถอดบนเทรลเลอร์นี่แหละ ชิดๆ เลยพี่เต้ย แม่นอยู่ เดี๋ยวเราเบิ่งก่อน นี่แหละ แม่น
โอลิงบอก
น่าจะตัวเนี้ย เนี่ย
เพราะว่าเราเปลี่ยนอันนั้นนะ
ค่อยฉีดออกจากตรงนี้เลยอะ
เอาหกเหลี่ยมในคุมาไป
ลอง ไม่รู้เลย
ไม่แตกหรอก มันหลวมเนาะ
รวมบ่
ไม่ได้ขันเลยเนาะ เอ้า ทำไมมันอยู่ได้วะ
ไม่รู้ว่าโอลิงมันแลบหรือเปล่า
แลบแล้ว ถ้ามันดัน
เนาะ
เอาลองดู ฝากถึงช่างวินด้วยนะ
โอ้ โอ้ นี่ดนตรีอ่ะดู อี
เอา
ทางโน้น
เอาลองดู
แล้วด้วย
เดี๋ยวไปเอาไอ้นั่นบอกป่ะ
โอ้นี่น่ะ
ไฮดรอลิกขาดไหม ลองไปดูเผื่อดู
มันพุ่งขนาดนั้นเนาะ
ด้วย
เออ มันซึมแล้ว ออกปะ มันซึมดิ
ออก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 อยู่เดี๋ยวถอดออกเลย
ฮะ เนี่ย
เนี่ยซื้อหมอกตรงนี้
โอลิงมันแลบหมดแล้ว
เดี๋ยวไปเอา
ฉีกแล้วใช่ไหม
ใช่
ต้องเปลี่ยนโอลิงใหม่
ฉีกแล้ว
ฉีกแล้ว เนี่ยเอาไอ้นั้น
เอาตัวอย่างไป
เดี๋ยวไปซื้อแฟบมาล้างล้างนิดหน่อยก่อน
ต้องแป๊บล้างเลยไม่ล้างดูไม่ได้เลยสมอยเลย
เออ สมุนเลย
สมุน
สมุนเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
โอ้ปานฝนเนาะเต้ยเนาะฟู
ถึง มองไปเอ้าท่อไอเสียทำไมมีควันวะ
เอาเต้ย เต้ยทำไมไม่หยุดสักทีวะฟู ฟู
ไม่
เราเอาฝนบ่
ลองฝน
แล้วซื้ออยู่ตรงสายเก้าตรงนี้ก็มีด้วยเนาะ
ฝนเทียมไม่รู้มีไหม โทรถามเต่า
เออโทษถามหน่อยให้หน่อย
โอ้
ถูกวิธี
ถูกครับ
ถูกอยู่
คิดว่าสายแตกนะตะกี้
ของเทสาย
เอ้ยปกติมันทำไมมันอยู่ได้วะ ดีได้มีหกเหลี่ยมตัวนี้ งั้นจริงอีกแล้ว
แต่ มีใช่ไหมครับ ไอ
อยู่หัวเก่งเลยอ่ะ
อยู่ไอตรงกระบอกอาร์มอ่ะ 204ครับ ที่ตูดไอ
เอ้ยมัน
ตูดกระบอกอาร์มอะครับ
เออมันหมดแล้ว
มี ครับครับครับขอบคุณมากครับเตี่ย ครับครับครับ
ว่า
เฮ้ยมันต้องเอาอะไรมามัดบอกเออเพราะว่าไอ้ไม่โอลิงมันก็อยู่ในสายนี่แหละ
บัตร มีจองอยู่ดิ
เออยกไว้
ยก
มันหมดแล้วแค่นี้แหละ
โอ้ขาด
โอ้มันขาดว่ะ
ขาดวะ
อะไรก็เนี่ย กับเยอะเนาะ
อืม
เดี๋ยวมันเจ็บอ่ะ
มีไอ้เหล็กแหลมๆไหม
ยังไงไม้แซมวิ่งกับตั้งไว้วะ
เรียบร้อยขาดเรียบร้อยดีแล้วสายไม่แตกเปลี่ยนแค่โอลิง
เดี๋ยวหาซื้อแป๊บ
ระวังโอลิงตกหล่น ไป
หาแนวไปอุดนั่นน่ะฝนมาเขาไป
พอดีเจอโอลิงในถุงนี่อริยะ
สวน โอ้ได้อยู่
ได้พอดีเลย
อุตส่าห์โทรหาเขาเนาะ
<laughs>
ไปเอามา
เอา
เลยน่าจะได้เลย
เปลี่ยนนั่นแหละเดี๋ยว
เออบุญมีแต่กรรมบัง กรรมยังมีอยู่
เออพอดีเลย
บุญยังมี
เราใส่ดูก่อนได้ไหม
โป๊ะเจ๊เลย โป๊ะ โอ้แจ๋วเลยชิเต้ยได้ไหม
แม่นบ่
น่าจะได้เลยพอดีเลย
ได้
ตะกี้ว่าจะหาถุงมาอุดนะนี่ เจอในถุงพอดี
โอ้โชเช
ดวงดี
ดวงดีดวงดีอยู่ ได้การเอา ดีนะยังเก็บถุงไว้เกือบจะทิ้งแล้วเมื่อเช้านี่ คันพี่มิมบอกว่าเอาถุงมาอุดนี่ได้ไปซื้อเลย เออ
อู้เงาเดียว
เออนั่นแหละไม่ต้องใช้แว็กเลยเนาะ อะไรนี่เวลาการเวลางานเขาไม่ให้ล้างรถดิ ล้างรถอะไรตอนนี้ เขาให้ทำงานดิพี่เต้ย
มองจากนู่นมาฟู่
มาเต็มเลยไหม
อันนี้รักษาความสะอาดบ่ รถต้องใหม่ตลอดเนาะ
ไม่ใหม่ทำงานไม่ได้
เออ ว่าเวลาทำงานมาล้างรถ ต้องเอาเทรลเลอร์มาจอดแล้วก็ล้างแล้วนี่ ดูอะ
ไม่ก็ ล้างตรงนั้นก่อนวะเดี๋ยวเทเลอร์ออกได้นั่น แต่ตรงนี้ล้างง่ายกว่าล้างทีหลังล้างแขนก่อน
มาเดี๋ยวผมช่วยล้าง
เดี๋ยวฝนมาออกยาก
ว้าปีหมดเลย
ทำงานครึ่งวันหลังครึ่งโอ้ยร้อน
โอ้โจย
มีร้านค้าว่ะ
เห็นบ่
มีร้านค้าเลย
เอามีราคาได้
มีร้านค้า